มิตรภาพอบอุ่นเสมอ เปิด 8 สามีคนดัง ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงดูแลลูกติดฝ่ายหญิง เติมเต็มให้โลกสดใสน่ารัก มองข้ามไม่ติดใจแม้ว่าอีกฝ่ายนั้นจะเคยมีครอบครัวมาก่อน แถมยังมอบความรักและความอบอุ่นเข้ากับลูกๆได้เป็นปี่เป็นขลุ่ย จะมีใครกันบ้างนั้นเอาไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่ 8 แบงค์กิจพล ถือว่าเป็นผู้ชายที่หายากที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะ สามีของคุณแม่โบชยาดา เห็นตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ กับน้องอาชิ จนตอนนี้น้องอายุเข้าสู่วัย 20 ปีแล้วค่ะ คอยไปรับไปส่งที่โรงเรียนเสมอ ดึกดื่นขนาดไหนก็ไปนั่งรอ เข้ากันได้เป็นอย่างดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยนะคะ แสดงออกถึงความห่วงใยตามใจคุณแม่กับอาชิทุกเรื่อง ไม่เคยบ่นและก็ไม่เคยพูดว่าเหนื่อย เป็นหัวหน้าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบจริงๆที่สุดค่ะ จนต้องขอชื่นชมในความรักและความเอาใจใส่ที่มีต่อน้องอาชิแล้วก็คุณแม่โบนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นคุณลุงที่ดีให้กับทั้งสองบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของลูกแม่โบเอง รวมไปถึงน้องนาตาชาหลานสาวสุดน่ารัก ลูกสาวของฟุกเกิกพล ที่แสดงออกถึงมิตรภาพที่ดีให้กับทั้งสองฝ่าย ส่งต่อไปถึงลูกๆ ยิ่งเวลาถ่ายภาพร่วมเฟรมสองครอบครัวใหญ่ก็กลายเป็นโมเมนต์อบอุ่นหัวใจที่สุดอย่างหนึ่ง คนที่ 7 เจสันแวง สามีชาวต่างชาติของดีเจดาด้าที่เข้ากับน้องดีนลูกชายของฝ่ายหญิงได้เป็นอย่างดีค่ะ ขณะในวันแต่งงานของทั้งคู่ น้องดีนก็ยังเข้ามาอวยพร ขอให้เจสันนั้นดูแลแม่เขาให้ดีๆทำเอาหนุ่มเจสันปลาบปลื้มจนร้องไห้ออกมาเลย แถมเจสันเองก็ทั้งรักแล้วก็คอยดูแลคอยเป็นห่วงเป็นใยเป็นทุกอย่างให้กับน้องดีน เป็นทั้งพ่อเลี้ยงแล้วก็ครูสอนภาษา เพื่อหวังว่าอยากทำอนาคตที่สดใสให้กับน้องดีนอีกด้วย คนที่ 6 อาร์ตรณชัย พระเอกลิเกที่พิสูจน์ความรักกับฝ่ายหญิงสาววรรณสา มองข้ามคำว่าลูกติดพร้อมกับรับรู้ว่าคุณสาเองก็เป็นแม่ม่ายลูกติดมาก่อน ให้ความรักและความอบอุ่น ความเข้าใจทั้งครอบครัวของฝ่ายหญิง แม้ว่าน้องเซเดนะคะจะเป็นเด็กออทิสติกก็ตาม แต่ก็พยายามปรับตัวเพื่อให้เข้ากับลูกชายของฝ่ายหญิง พยายามปรับตัวถึงน้องเซเดนั้นจะเป็นเด็กออทิสติก แต่เขาก็ไม่เคยมองเป็นข้อด้อย แต่ว่ากลับมองเป็นข้อดีเมื่อได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต คนที่ 5 มูฮัมหมัดฮากิม แฟนหนุ่มชาวมาเลเซียของนักร้องสาวชื่อดังนะคะ นุกสุธิดา แม้ว่าฝ่ายหญิงนั้นจะเคยเป็นแม่ม่ายลูกติดมาก่อน มองว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ไม่เคยเปลี่ยน โดยเฉพาะเมื่อลูกๆของพวกเขาโตขึ้นนะคะ ฮากิมก็ยังทำหน้าที่เป็นคุณพ่อให้กับน้องปิปโป้ปาแปงลูกติดของนุกสุธิดา และก็ยังมีน้องอดัมนะคะ มาเป็นโซ่ทองของใจ เติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น จนภรรยานะคะยังเอ่ยปากชมเลยว่าสามีเป็นทั้ง partner ที่ดีให้คำปรึกษาช่วยกันดูแลลูกได้เป็นอย่างดี คนที่ 4 จัสตินเทส สามีฝรั่งตาน้ำข้าว นักธุรกิจชาวอังกฤษรักครั้งใหม่ของคุณแม่แอนซีเรียม เป็นคู่รักรุ่นใหญ่ต่างวัยต่างเชื้อชาตินะคะ แต่เคมีหัวใจตรงกัน แม้ว่าจะอายุมากแล้ว แต่การแสดงออกถึงความรักที่มีให้กับสาวแอนก็ไม่มีตกบกพร่อง ส่งต่อไปยังถึงลูกสาวคนสวยนะคะ อย่างนนนี่นนลนี ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจกับการที่จัสตินเป็นพ่อเลี้ยงนะคะ เพราะว่าขอแค่แม่มีความสุขก็เพียงพอแล้ว โดยมีครั้งหนึ่งที่นนนี่ได้เล่าถึงจัสตินเทสว่าการมีเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวทำให้ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้น จัสตินเขาทำหน้าที่พ่อได้สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นกับแม่แอนหรือตัวเธอเอง ปฏิบัติกับเธอเหมือนกับเป็นลูกแท้ๆให้แต่สิ่งดีๆ รวมไปถึงมีส่วนร่วมอะไรหลายๆอย่างทำให้นนนี่และคุณแม่มีความสุขกับการที่จัสตินเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคุณแม่กับเธอ คนที่ 3 แจ๊สชวนชื่น สามีของแจงปุณณสาเสมือนได้ปลดล็อกทั้งสองฝ่าย เมื่อแจ๊สเนี่ยได้ออกมาประกาศว่าครอบครัวของเขามีลูกทั้งหมด 4 คน ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต่างมีลูกติดทั้งคู่ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาก้าวข้ามผ่านกำแพง ผ่านเรื่องราวอุปสรรคทั้งสุขและก็ทุกข์ทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกๆทั้ง 4 คน แม้ว่าลูกๆของพวกเขานั้นจะเคยผ่านปัญหาอะไรมา แต่ก็สนับสนุนลูกๆในทุกๆเรื่อง เพื่อให้เขาเติบโตมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพมากที่สุด คอย support เวลาลูกอยากจะทำอะไรขนาดลูกอยากจะสักให้ยอมเจ็บหลายนาทีเพื่อให้ลูกๆนั้นได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ คนที่ 2 พีชานนท์เรียกพ่อได้เต็มปากนะคะ เข้ามาเป็นรักต่างวัยหนุ่มข้างกายของแพทณปภา ที่ลงเอยด้วยการตีตาคองใจหมายมั่นมอบแหวนเพชรนิ้วนางข้างซ้าย เอาชนะใจหลังคบหากันมานานถึง 2 ปี พิสูจน์ให้เห็นแล้วล่ะค่ะ ว่าแพทนั้นได้เจอคนที่ใช่แล้ว จากทัศนคติในการเป็น single mom ของแม่แพทก็ส่งต่อมาให้ลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งเข้มแข็งร่าเริงทำให้น้องเรซซิ่งนั้นสนิทกับหนุ่มพีได้อย่างรวดเร็วไปไหนไปกันทำหน้าที่พ่อได้อย่างดีเยี่ยมเสมือนเป็นเพื่อนอีกคนเลยค่ะ และเวลาไลฟ์สดขายของด้วยกันนะคะ ทั้งพีชานนท์ก็เข้ากับน้องเรซซิ่งได้เป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยค่ะ ขนาดในวันพ่อก็ยังหอบช่อพวงมาลัยมาไหว้ทั้งพ่อเบนซ์แล้วก็พ่อพีอีกด้วย เป็นโมเมนต์อบอุ่นเติมความสดใสให้กับครอบครัวนี้ด้วยจ้า คนที่ 1 มาโคบุชไวเลอร์ คุณพ่อบุญธรรมของศิลปินแทกุกลายชื่อดังนะคะของสาวลิซ่า ดีกรีเชฟระดับโลก คนที่ส่งเสียเลี้ยงดูและก็คอย support ลิซ่ามาตั้งแต่เด็กจนโต และเขาคนนี้ก็ยังเป็นคนที่คอยให้การสนับสนุนลิซ่าทั้งที่ต้องไปใช้ชีวิตคนเดียวในฐานะเด็กฝึกที่เกาหลี มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลิซ่าได้เล่าว่าพ่อมาโคไม่อยากให้เธอนั้นไปเกาหลี เพราะว่าต้องไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศเพียงคนเดียวทั้งที่ยังเด็ก ซึ่งทำให้คุณพ่อเป็นห่วง และเนื่องจากลูกสาวมีความฝันตลอดการเป็นเด็กฝึกที่มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายมหาศาล ก็มีเขาคนนี้นี่แหละค่ะ เป็นคนส่งเสียออกค่าใช้จ่ายตลอดการเป็นเด็กฝึก จึงไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมลิซ่าเนี่ยถึงโตมาเป็นเด็กที่เข้มแข็งอดทน จนได้มาเป็นศิลปินโด่งดังระดับโลก รวมไปถึงเวลาลูกสาวมีคอนเสิร์ตนะคะ ก็ตามไปเชียร์ติดขอบเวที หรือแม้แต่การมารับมาส่งลูกที่สนามบินนะคะ คุณพ่อมาโคก็ดูแลไม่ห่างเลย คอยให้ความรักและความอบอุ่นจนลูกสาวคนนี้โตมากลายเป็นที่รักของแฟนๆไปทั่วโลกแล้วล่ะค่ะ